Welcome to prephim Channel สวัสดีค่ะกับพบกับบุมนะคะใน recap Human นะของ SMEW The Rapper 2021 นะคะปวดคอเกร็งคอไปหมดเลยทุกคน เกร็งไปทั้งตัว rap ตลอดไม่ซ้ำกันเลยนะที่ฟังเนี่ย สิ่งที่น้องพูดอ่ะ ก็กูเป็นมนุษย์อ่ะไม่ให้กูมีผิดมีพลาดบ้างเลยเหรอ แล้วยิ่งฟังแล้วยิ่งแบบ แล้วสำหรับบูมนะ คือแนวแบบ replay ตอนที่จะมีอันนึงที่เป็น one mic ที่แบบว่ากูแค่มีไมค์ตัวเดียวกูก็สามารถแบบว่าเอาอยู่เอา rap อยู่เลย คือบูมคิดว่าทรงเดียวกันเลยนะ
Yes.
อันนี้อาจจะแบบเป็นการทดลองวิทยาศาสตร์มีคนมาร่วมแสดงด้วยแต่เอาจริงๆ คือเราแทบจะไม่ได้โฟกัสตรงการแสดงมากเลยอะเราโฟกัสตรงการ rap แบบสุดๆเลยอะเพราะว่า rap เขามาปะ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 ทำให้เราแบบว่าละสายตาจากตัวเนื้อร้องไม่ได้เลยอะนะคะ ต้องพูดว่าน้องซ้อมมาดีมากซ้อมมาดีจัดเป๊ะมากอันนี้นับถือมากอย่างที่บูมเคยบอกในคลิปสองใจคือแบบเขาก็มีการแสดงด้วยเขาจะต้องถอดนู่นถอดนี่แล้วแบบมีการยื้อแย่งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้แบบหลุดตรงนั้นนะไม่ได้หลุดโฟกัสในการที่เขาจะต้องดึงกลับเข้ามาลอง rap อีกอะแล้วทำให้เราโฟกัสกับเขาไปได้ SMEW นี่คือดาวรุ่งดวงใหม่แล้ว rap คือรัวรัวจัดรัวแล้วไม่หลุด beat ก็กระแทกกระทันด้วย แล้วก็ rap รัวอย่างเงี้ยดูจาก react เราแล้วมันรู้สึกว่า แน่นในการแสดง perform ของเขานะคะ ก็คือเขาเป็นมนุษย์ใช่ไหมแล้วโดนมาทำการทดลองนิดนึงนะแวบแรกเลยอะบูมองเป็นงูเกงกอง <laughs> แบบทั้งหัวมันคือมันเป็นสายไฟใช่ไหมระยงระยางอะไรเงี้ยแต่ว่าบูมมองเป็นงูเกงกอง คือเป็นคนที่เกลียดงูนะคะ ไม่ชอบงูมากๆเลยแวบนึงคือแบบเฮ้ยเหมือนงูเลยแต่จริงมันคือสายไฟนะคะ เอามาทำการทดลองเหมือนในหนังที่แบบว่าเอามนุษย์มาทำการทดลองอะเนาะให้มามีความสามารถ up มากกว่ามนุษย์ทั่วไป ชื่นชมชื่นชมเลยนะคะ น้องสมิวเก่งมากน้องเป็ดน้อยมาเดี๋ยวเรามาดูเนื้อร้องกันดีกว่าค่ะ แต่ตอนเริ่มอะบูมชอบความที่แบบเฮ้ยนี่คืออะไรอะระยงระยางทั้งตัวคือกำลังงงอยู่ใช่ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ค่อยๆดึงสติว่าอ๋อเนี่ยความประมวลความคิดของตัวเองแล้วว่าคืออะไรยังไงกูเป็นอะไรอยู่ตอนนี้ บางทีถ้าเราบินได้เหมือนกับนกก็คงไม่ตกลงมาแล้วเจ็บเราไม่ใช่นกอะเนาะแต่จริงๆถ้านกตกลงมามันก็เจ็บนะ <laughs> เพราะว่าแบบว่ามันบินไม่ได้แล้วมันก็เจ็บร่างกายอะไรอย่างงี้ไม่แต่อันนี้เขาก็เปรียบเทียบว่าแบบกูไม่ใช่เป็นนกไงบางครั้งถ้าความฉลาดกูไม่ติดลบ อาจารย์ก็คงไม่เอ็ดถ้ากูเก่งอะอาจารย์ก็คงไม่ด่ากูอะอันนี้ก็คือเข้าใจในหลาย ๆ คนนะที่เจออาจารย์ว่าเนาะว่าทำไมเธอเรียนไม่ได้ทำไมเธอไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยครูเป็นอะไรก่อนคุณควรที่จะสอนดีๆนะในความคิดเรานะบางทีสังคมต้องการให้เก่งให้ perfect ให้ดีให้เด่น แล้วถ้าเกิดกูทำได้สุดทุกเรื่อง ก็คงจะไม่ได้เป็นแล้วเป็ดนี่เขาพูดหมายถึงแบบเขาเป็นเป็ดใช่ไหมที่เขาเปรียบตัวเองเป็นเป็ดอะถ้ากูเก่งทุกอย่างกูคงไม่ได้เป็นแล้วแหละเป็ดอะบางทีในสงครามมีโล่กัปตันอเมริกาปะคะแต่ก็กลับเอามาพาดที่หลังกัปตันอเมริกาเอามาพาดที่หลังปะบางทีพยายามจะเป็นฮีโร่แต่ก็เป็นได้เพียงแค่ภาพที่ฝันจริงเราก็ฝันนะบุมก็ฝันตลอดว่าบุมเป็นฮีโร่ปีนลงมาจากตึกเป็นคล้ายๆซูเปอร์แมนหรืออะไรอย่างเงี้ยไปช่วยทุกคนไปอยากเป็นฮีโร่กระโดดถีบโจรกระโดดถีบขโมยอะไรอย่างเงี้ยบางทีบางคราไม่มีโชคอุ้ยบูมเป็นคนหนึ่งที่ไม่มีโชคกันนะเล่นหวยไม่ค่อยถูกหรอกอะไรอะไรจนเรื่องมันพลิกจากหน้าเป็นหลังจากที่คิดว่าจะดีแต่สุดท้ายมันไม่ดีและบางทีกูก็ทำในสิ่งที่โง่ที่ผิดไปจากที่คาดที่หวังบูมเชื่อว่าทุกคนทำสิ่งที่โง่สำหรับสายตาคนอื่นแหละแต่เราคิดว่าเออมันโง่อะแต่กูก็ยังอยากทำอะบูมก็เคยทำนะทำอะไรที่แบบกูคิดว่าไม่โง่แต่กูก็อยากทำถ้าหากว่าเรามองได้เวลาที่มันดึกเอดิสันคงไม่สร้างขึ้นมาหลอกหลอดไฟอ๋อ โอเคถ้าตอนกลางคืนเราสามารถมองได้ด้วยตาเปล่าอะเอดิสันเขาก็คงไม่สร้างหลอดไฟมาหรอกนะเพื่อให้แบบตอนกลางคืนมองเห็นอันนี้เจ๋งอะและถ้าเกิดว่าเราทนได้ทุกความรู้สึกคนข้างๆคงไม่ต้องปลอบใจถูกต้องเราเป็นคนนะเนาะเราก็ต้องแบบเสียใจน้อยเนื้อต่ำใจท้อแท้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราไม่ใช่คงไม่คงต้องมีใครมาปลอบใจเราหรอกถ้าหากเราไม่ตายหรือไม่จากกันมนุษยชาติก็คงจะอยู่กันตลอดไปโอ้โหแล้วถ้ามันไม่มีใครตายจากกันเนี่ยมันก็ต้องเพิ่มมาอีกล้นโลกนะก็ต้องย้ายไปอยู่โลกอื่นก็คือจะไม่มีการเสียใจว่าจะต้องจากลากันเคยดูนั้นป้าอะไรนะมึงต้องถามบอกมาชื่ออะไรวะไอเรื่องที่มันเป็นเกี่ยวกับเวลาต้องเติมเวลากันอะคนรวยมีเวลาเยอะแยะแต่คนจนนะต้องแบบว่าทำงานแลกกับเวลาจำชื่อเรื่องไม่ได้อันนั้นอะแม่ยายหน้าไม่แก่สักคนเลยเรื่องนั้นนะแล้วถ้าหากเราทำได้ทุกอย่างคงไม่มีคำว่าช่วยใช่ก็คงไม่มีคำว่าช่วยเหลือถ้ากูทำได้เองอะนะก็ไม่ต้องมีใครมาช่วยเหลือกูหรอกและไม่มีคำว่าขอบใจออกจากปากใครถูกต้องก็คือไม่ต้องให้ใครมาช่วยอะแล้วพอไม่มีใครช่วยก็ไม่มีคำว่าขอบใจจริงๆมันเป็นแบบมนุษยสัมพันธ์ก็คือจะไม่มีเลยนะกูทำคนเดียวได้กูทำคนเดียวได้หรือว่าปากคนผิดบางครั้งมันเล็กๆแต่ก็ซัดเข้ามาแรงเหมือนเอาหน้าเราไปตากลมปากคนอะก็คือทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่จากที่แบบว่าผิดเล็กๆน้อยๆแต่คุณสามารถเอาไปพูดทำให้มันเป็นกลายเป็นแบบว่าเหมือนกูทำผิดร้ายแรงอะเนาะเหมือนลมซัดหน้าเหมือนเอาหน้าไปตากลมอุ้ยเปรียบเทียบได้ดีนะคิดแล้วลำบากใจมีดบางเล่มต่อให้เหลาเป็นชั่วโมงมันก็คงยังไม่อาจคมก่อนหน้านี้ด้วยนางรำใช่ไหมก็ต้องมีดินสอเขียนคิ้วแล้วบุมจะชอบเหลาดินสอเขียนคิ้วแล้วแรกๆอะบุมเวลาบุมเหลาอะไรทั้งใช้คัตเตอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะบุมเหลาไม่เคยคมเลยหักไม่แหลมหักในความรู้สึกบุมนะเหมือนกับว่าอุปสรรคต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตอะมันก็ต้องค่อยๆพัฒนาและฝึกมาตอนแรกมันอาจจะไม่คมหรอกเหลาไม่คมอะแต่นานๆไปประสบการณ์มันสอนให้เราแบบว่ากูต้องทำแบบนี้นะเอียงซ้ายเอียงขวาปาดนี้ปาดนี้ให้มันคมให้มันแหลมได้แล้วเอามาใช้ได้อย่างนี้ใช่ไหมคำลึกอยู่นะถ้าเป็นอย่างที่บุมคิดนะอย่าประหลาดใจความผิดความพลาดมันไม่อาจไปเราไม่ใช่ไซบอร์กใต้หน้ากากคนความผิดพลาดอะมันมีตลอดอยู่แล้วอะเราไม่ใช่หุ่นยนต์อะที่ทำไม่ได้ถึงมาตรฐานเพราะกูเป็นมนุษย์ให้กูทำทุกอย่างแบบหุ่นยนต์บางทีมันก็ไม่ใช่อะเนาะที่ทุกๆอย่างมันลงเหวเพราะว่ากูเป็นมนุษย์ไงที่ทำไม่ได้อย่างปรารถนาเพราะกูเป็นมนุษย์ไง ให้กูพูดกี่รอบก็กูเป็นมนุษย์ไงที่ทำอะไรก็ล้มเหลวเพราะกูเป็นมนุษย์ People talking and
One thing.
หมายถึงว่าแบบผู้คนต่างพูดคุย Me too be robotic but I'm not it คือต้องการให้กูเป็นหุ่นยนต์แต่กูไม่ใช่ไง I'm not somebody from above or God กูไม่ได้มาจากข้างบน หรือกูไม่ได้เป็นพระเจ้า I'm a human I know it ก็ฉันรู้ตัวดีว่าฉันนั้นเป็นมนุษย์ ทุกคนต้องมีสักปัญหาที่จนตรอก ไม่ว่าจะรวยขนาดไหนก็ต้องมีปัญหา อยากจะทำได้ like a robot ก็คืออยากจะให้แบบทำได้เหมือนหุ่นยนต์ ไม่ใช่หุ่นยนต์จักรกลกูเป็นคนหรอกrobot คนหลอก แค่เพียงเพราะเราเกิดมามีหนึ่งปาก ไม่ได้แปลว่าต้องพูดได้ทุกภาษา อันนี้โคตรปัง อันนี้แบบบุมเห็นแล้วบุมฟังแล้วบุมโอ้โหพันมาก คุณอย่าเอาบรรทัดฐานของคุณมาตัดสินคนอื่น เอ้ยมึงทำไมพูดภาษานี้ไม่ได้ภาษานี้ไม่ได้ไม่ได้นะคะ มีหนึ่งสมองกับระบบประสาท ไม่ใช่ว่าต้องแก้ได้ทุกปัญหา ยิ่งพูดก็ถูกอีก มีทั้งยามทุกข์และสนุกหรรษา กลางพายุต้องมีชุดหนาๆ ก็คือเหมือนต้อง แก้ปัญหาใช่ไหมชุดหนาๆนี่คือเหมือนเตรียมพร้อมเพื่อแก้ปัญหาเวลาแบบพายุเข้ามา มีความผิดพลาดเป็นเพื่อน เพราะถ้าทำได้ทุกเรื่องในทุกเมื่อยังจะเรียกมนุษย์กันเหรอ ถ้าไม่มีความผิดพลาดเลยนะคะ จะเรียกมนุษย์กันอยู่เหรอคะจริง ๆ หุ่นยนต์อ่ะมันก็มีนะความผิดพลาด เดินได้ก็ต้องล้มได้
Yes.
ใครบอกต้องห้ามเหนื่อย ห้ามร้องไห้เออใครพูด ไม่ใช่เทวดาที่จะมาขอแล้วทำได้ทุกเรื่อง จนเป็นร้อยเข้ามาล้อมไหว้ก็เห็นว่าไว้คือแบบว่าขอไหว้แบบมาล้อมไหว้แบบช่วยหน่อยเถอะช่วยหน่อยเถอะเขาไม่ใช่เทวดาเขาเป็นคน และทำไมถึงทำผิดทั้งที่มันง่าย จะอะไรมันก็พลาดมันก็พังกันได้ คนอะไรมันจะเก่งไม่เคยผิดถูกใครจะไปสมบูรณ์แบบอย่างนั้นได้ และกูก็ไม่ใช่คนพิเศษหรือว่าเป็นวิสาทก็คือหมายถึงเป็นพ่อมดนะคะ วิสาทแปลว่าพ่อมดที่มีคาถาหรือร่ายมนต์เพราะขนาดรถยนต์ที่เหล็กอยู่ท่ามกลาง blizzard ที่หนาๆยังใกล้จมก็คืออยู่ท่ามกลางพายุหิมะอย่างเงี้ยที่หนาๆมันก็จมได้ จะเอาอะไรกับแค่คน แล้วอย่าลืมว่าเราก็แค่คน ก็ถ้าเรื่องมันสายจะแก้แล้วมัวแต่เก็บไปคิดอ่ะมันก็จะมีแต่แย่ลงเราก็แค่คน ก็ถ้ามัวแต่คิดก็ไม่แก้ไขสักทีมันก็จะมีแต่แย่ลงแย่ลงนะคะ ยังไงเราก็เป็นแค่เพียงมนุษย์ สุดท้ายเราก็เป็นแค่เพียงมนุษย์ และจังหวะที่แบบว่าภาพที่แบบว่าปุ๊บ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 แล้วน้องมันแรปเป็นภาษาอังกฤษอะโอ้โหอันนั้นก็ชาก feel เราอีกทีเหมือนกันนะ Please understand คือแบบโปรดเข้าใจฉันด้วย that I can't do it all คือไม่สามารถที่จะทำได้ทุกอย่างหมดอะ No answer to all of the thing คือไม่สามารถหาคำตอบได้กับทุกสิ่งทุกอย่าง that you ask me solve คือหมายถึงว่าทุกคนต้องการให้ฉันแก้ปัญหา Sometimes I ram into wall คืออันนี้ในมุมบูมนะ บางครั้งเขาก็อยากจะแบบวิ่งชนกำแพงอะอยากจะแบบว่าตายตายให้รู้แล้วรู้รอดแบบหนีปัญหาอะไรประมาณนี้ There are time that I cannot recall. If I can, I will plan to resolve. ถ้าฉันทำได้ฉันก็คงอยากจะแก้ปัญหาแก้ไขทุกอย่างทั้งหมด I'm a man กูเป็นคน that can stand and call fall คนเราเนี่ยสามารถแบบว่ายืนได้แล้วก็ล้มได้นะคะ ก็คือทำสำเร็จบ้างไม่สำเร็จก็ผิดพลาดกันได้ Only got 10 hand, that is all, with a brain that is small แล้วก็เนี่ยกับหัวสมองอันเล็กน้อยของฉัน Understand me เถอะขอคือเข้าใจฉันเถอะแค่ไม่ต้องคาดหวังตลอดไปคงไม่มากไปหรอกที่แบบว่าคาดหวังกับเด็กหรืออะไรอย่างเงี้ยอย่าไปคาดหวังมากนะคะเพราะว่าจะตกไปอยู่ที่เด็กนะว่าเด็กก็รู้สึกอึดอัดเออใช่ กูมันช่างกระจอกทำไม่ได้ตลอด กูมันน่าตลกล้มเหลวก็มีท่าจะจอดกันอยู่บ้าง ต้องมีคนอยู่ข้างๆมากอด ก็เขาก็ต้องมีคนคอยปลอบเขานะคะ บางเรื่องมันก็ยากจะตอบ เพราะเป็นคนเลยมี limit ที่มันมากกว่า bot ใช่ค่ะ ก็คนเราก็มี limit ของตัวเองอะเนาะมันไม่ได้แบบว่าจะมีความสุขตลอดเวลานะคะ bot ก็คือ bot การทำงานของหุ่นยนต์ระบบคอมพิวเตอร์อะไรมันต้องมีวันที่ล้มและมีหน้าถลอกมีสภาพที่หอบกูเป็นมนุษย์ไม่ใช่ร่างประกอบ มันต้องมีผิดพลาดตลอด เพราะกูไม่เคยทำได้อย่างที่คาดหวัง ไม่ใช่คนที่เก่งอะไรเหมือนอย่างที่วาดฝัน ไม่ใช่ฮีโร่หรือใครที่โผล่มาในภาพหนัง เป็นแค่มนุษย์โง่ๆคนหนึ่งช่างน่าขำเนี่ยนะคะจบไปแล้วประมาณนี้พูดถึงมนุษย์เนี่ยแหละค่ะแล้วก็มีผิดมีพลาดเลยนะคะ ทุกพูดมนุษย์ทุกคนมีผิดมีพลาดกันหมดนะคะ อย่าไปให้ความหวังหรือตั้งความหวังกับใคร เพราะว่าเขาจะกดดันกูจะทำได้ไหมอ่ะกูจะทำถ้ากดถูกไม่ทำไม่ได้กูจะโดนด่าไหมกูจะนู่นกูจะนี่ไหมก็คือค่อยๆพูดแล้วค่อยประคับประคองกันไป อย่าไปกดดันกับตัวเด็กมากหรือคนคนนั้นมากนะคะ เราคาดหวังได้แล้วก็ต้องรู้จักผิดหวังด้วยนะคะ ทุกคนเพลงนี้อย่างดี แล้วก็เนี่ยที่อ่านมาตลอดคือไม่มีซ้ำกันเลยนะ อย่างที่บูมบอกตอนต้นว่าคือไม่มีซ้ำกันเลย จะ final กันแล้วใช่ไหม ใช่ไหมน่าจะ final เพราะตอนนี้เขาโหวตกันแล้วอะเนาะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วย บ๊ายบาย